วันนี้นะคะจะมาแนะนำสินค้าตัวนี้เลยเป็นตัวคอลลาเจนนะคะลดฝ้ากระและก็บำรุงภายในสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องระบบภายในและผิวไม่กระจ่างใสนะคะ คือตัวนี้มันเป็นคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึกที่มีโมเลกุลขนาดเล็กเรานำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเนี่ย ทานตัวนี้เข้าไปมันจะช่วยนะคะในเรื่องของนะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะและมันมีส่วนผสมของตังกุยเปลือกสมเปลือกสนมะเขือเทศมันจะช่วยในเรื่องของภายในนะคะลดกลิ่นตกขาวคือฟิตกระชับตอดดีนะคะตัวนี้เอาจริงๆคือผู้หญิงทานเนี่ยดีมากนะคะบำรุงภายในคือสามีเอ่ยปากชมแน่นอนเจ็ดวันรู้เรื่องเลยนะพี่ใครที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นตกขาวเนี่ยคือทานตัวนี้ไปลดกลิ่นปลาเค็มได้ดีมากพี่ละลายเร็วมากเห็นไหมคะไม่ได้จับตัวเป็นก้อนเพราะว่ามันไม่ได้ผสมแป้งนะคะและมันสามารถดูดซึมได้เร็วมากกลิ่นหอมรสชาติอร่อยไม่คาวนะคะ อร่อยมากเนี่ยคือเราขายมาสี่ปีแล้วมันขายดีมากเนี่ยนี่นะคะมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะหนึ่งกล่องบรรจุอยู่สิบซองนะคะสามร้อยเก้าสิบบาท แต่วันนี้น้องจะมาจัดโปรให้สำหรับพี่ๆที่อยากเอาไปลองทานนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะฝ้าหนาๆตรงโหนกแก้มตรงแบบพวกเนี่ยบริเวณเนี้ยที่ทานเลยมันจะรู้สึกกระจ่างใสนะคะตั้งแต่เจ็ดวันแรกเนี่ยน้องมาจัดโปรนาทีทองให้ซื้อหนึ่งนะคะแถมให้อีกสองเป็นทั้งหมดสามกล่องพี่จะได้รับสินค้าจริงแบบนี้ทั้งหมดสามกล่องเลยในราคา สามร้อยเก้าสิบบาทและยังไม่พอจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้อีกด้วยนะคะใครสนใจรีบสั่งซื้อเลยโปรนี้คือคุ้มมากค่ะ